ดีค่ะ ปันสุข Channel ค่ะ มาเจอกันช่วงเที่ยงๆนะคะ อากาศร้อนนิดนึง มาดูผ้าไหมให้ใจเย็นๆค่ะ ผืนนี้ไหมโฮนะคะ วันนี้เอ็มเอาไหมโฮมาฝาก2ผืนค่ะ ท่านใดชอบ หรือไม่ชอบอย่างไรก็เข้ามาดูได้นะคะ ดูเพลินๆกันไปค่ะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านนะคะ งานสามตะกอเหมือนเดิมค่ะ ผ้าไหมโฮยังอยู่ที่ราชินีโฮนะคะ ไม่บางค่ะ เป็นการทอสลับระหว่างสีแดงกับสีเม็ดมะขามนะคะ ก็สวยลงตัวไปอีกแบบหนึ่ง ผ้าไหมไม่บาง เป็นไหมบ้านไม่บางนะคะ ราคาเดิมๆค่ะ 1,850 เก็บริมให้ด้วย อาบน้ำยาให้ด้วยค่ะ เจอข้างหน้าก็สวยนะคะ ผืนนี้ กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรค่ะ ผืนนี้ท่านใดสนใจสอบถามเอ็มมาได้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนนะคะ วันนี้เอ็มมีส่งงานช่วงเย็นๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชม ติชมหรือคอมเมนต์ได้นะคะ ผืนที่2ค่ะ ผืนนี้เป็นสีม่วงค่ะ ไหมบ้านสามตะกอเหมือนเดิมค่ะ ท่านใดชอบสีม่วงก็สนใจสอบถามได้ค่ะ ราคาเดียวกันค่ะ 1,850 บาทค่ะ เจอข้างหน้าก็สวยนะคะ ผืนนี้ งานไม่บางค่ะ ผืนนี้ สนใจยังสอบถามเอ็มได้นะคะ เบอร์เก่าเบอร์เดิมค่ะ เดี๋ยวเอ็มติดไว้ข้างล่างคลิปนะคะ งานสวยๆพร้อมส่งค่ะ เข้ามารับชมได้นะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณแม่ๆด้วยค่ะ ฝากติดตามปันสุข Channel ด้วยจ้า